สวัสดีค่ะ หมวยพาลุยค่ะ ตอนหมวยพากินนะคะ วันนี้นะคะ หมวยก็จะพาทุกคนไป รู้จักกับซาลาเปา 100 ปีเลยนะคะ พาทุกคนไปกินซาลาเปาที่ร้านกู่หลงเปานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ หมวยก็กำลังจะเดินทางไปแบบไม่เอารถยนต์ไปตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ BTS อโศกเนาะเพื่อที่เราจะไปต่อที่ MRT นะคะ MRT ที่เราจะไปสถานีวัดมังกรเนาะก็เดี๋ยวยังไงติดตามหมวยกันไปเลยค่ะ ไปกัน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สถานี MRT วัดมังกรแล้วนะคะ เราตรงกันไปที่ทางออกหนึ่งกันเนาะ ไปกันไปกัน พีทอยู่ตรงไหนนะ นี่หรือเปล่า ใช่ไหม ก่อนเราจะตามล่าหา ซาลาเปานะ เราตามล่าหาน้องก่อน วันนี้ยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลย คือหิวมาก กำลังจะถึงทางออกแล้ว มาเจอกับน้อง น้อง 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 น้องพีทของเรานั่นเอง เธอออกมารอข้างนอกเลยเหรอ นึกว่าจะรอข้างใน
มันไปเดินเล่นมา
ได้ไป โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เรามากันจนถึงที่สถานีวัดมังกรแล้วนะคะ แล้วก็เดินมานิดเดียวนะคะ นี่เราข้ามถนนไปตรงป้าย เห็นป้ายแปลงน้ำใช่ไหมคะ แล้วเราก็เดินตรงไปทางนี้เลยนะคะ ก็คือไฟเขียว เมื่อกี้ไม่ได้ดูไฟ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแบบจีนๆนิดนึงนะทุกคน บรรยากาศเหมือนเราเดินอยู่ใกล้ๆกับเยาวราช ตรงนี้จะมีศาลเจ้า เราก็จะเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่านิดเดียวก็ถึง แต่ว่าที่ดูมานะ มีแต่คนบอกว่าหาไม่เจอเว้ย <laughs> เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่าวันนี้เราจะหาเจอไหม ก็จะมีความแบบว่า เนี่ยสองฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็นเหมือนแบบเมืองเก่า แล้วก็ไชน่าทาวน์ก็คือไฮโซใหม่มากทุกคนดู วันนี้นะ เรามากันทั้งหมด3คนก็คือหมวยเองนะคะ มีน้องอีก2คนมาช่วยถ่าย แต่ว่าเดี๋ยวทุกคนดูนะ เราแอบ pre-order ซาลาเปาไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนะทุกคน ฉันนึกว่ากินประมาณ10คนนะคะ แต่ไม่เดี๋ยวไปดูกัน โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เดินตรงมาที่แยกเป็นป้ายหมอมีนะคะ แต่ว่าก่อนถึงนะคะ มันจะร้านจะอยู่ที่ขวามือเลย ก็ตอนนี้เรามาถึงร้านแล้ว มองง่ายๆเลยเป็นร้านเล็กๆ มีหน้าร้านแต่ว่าไม่มีที่นั่งนะทุกคน วันนี้เราก็เลยสั่ง pre-order มาก่อน เราก็จะเอามาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแต่ละรสชาติเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ เป็นแบบเล็กๆตรงนี้เลย กู่หลงเปานะคะซาลาเปาโบราณสูตรกว่า100 ปีนะคะ ที่นี่นะเขาทำเองเป็นชิ้นต่อชิ้นเลย ทั้งการจีบ การใส่ไส้นะคะ แล้วก็แบบการอบการอะไรอย่างเงี้ยทำมือล้วนๆทุกอันนวดแป้งทุกอย่างทำมือหมดเนาะ เดี๋ยวลองไปดูนะ เขาบอกว่ามันจะเป็นสีเหลืองนวลๆอ่ะ เพราะว่าเขาใส่มันเทศ รสชาติจะออกหวานๆไม่รู้เป็นยังไงนะแต่เดี๋ยวไปลองดูกันหน้าร้านข้างๆร้านจะมีโกปีอยู่คือ ร้านสวยนี่มาตรงนี้ เขาบอกว่า เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะ9 โมงถึง5 โมงเย็นเนาะ มีไส้หมูสับไข่เค็มนะคะไส้ถั่วหวานงาไส้ถั่วกวนแล้วก็เป็นมันโถนะมีทั้งนึ่งกับแบบอบ เห็นเขาบอกว่าตอนนี้มีไส้ใหม่ด้วยเป็นสำหรับคนวีแกนโดยเฉพาะก็คือเป็นเหมือนกับเอาผักมาทำเป็นหมูเลยเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไง วันนี้พี่นัทเจ้าของร้านเขาอยู่ด้วยนะ มีป้ายอยู่นี่ หมูสับจากพืช ที่เมื่อกี้บอกของคนแบบกินวีแกนมี Delivery ด้วยผ่านแอปพลิเคชันนะคะก็สามารถสั่งผ่าน Delivery ก็ได้แล้วก็มีทั้งแบบแช่แข็งด้วยเก็บไว้กินที่บ้านนะคะคนที่ชอบมากรอซาลาเปาก่อนซาลาเปาเขามีแบบเป็นมินิกับแบบใหญ่ แบบใหญ่เขาบอกว่ากินลูกเดียวก็อิ่มแล้วแทนข้าวได้เลยแบบมินิมันมีแบบ4 ลูก8 ลูก12 ลูกก็ราคาต่างกันเดี๋ยวขึ้นราคาให้หรือว่าจริงๆอ่ะ search ใน Google เนาะก็จะเห็นราคานี้เหมือนกันหิวว่า คือมาเพื่อกินซาลาเปาโดยเฉพาะคิดว่าถ้าเรากินอะไรมาก่อนนะคะวันนี้เราจะกินซาลาเปาแบบจุกๆไปเลยปล่อยท้องว่างมาซึ่งตอนนี้ 10:10 ค่ะอุ้ยดูเข่งข้างใน ก็คือท้องร้อง ก่อนอื่นในระหว่างรอแนะนำน้องอีกคนหนึ่งนะคะมานี่นี่นะคะน้องโมเมนะคะสุดสวยของเรานะคะวันนี้มาช่วยกันถ่ายจริงๆไม่ใช่ช่วยกันถ่ายจริงลากมาช่วยกันกินเพราะว่าอีฉันไม่สามารถกิน4 ลูกหมดได้น้องโมเมค่ะ
แป้งก็จะไม่เหมือนกับเขาเพราะว่าแป้งผสมมันเทศ
อ๋อค่ะ
มันจะทำค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าวัตถุดิบอะบางทีเจอมันแก่มันอ่อนมันมีเสี้ยน
แล้วปกติทำไมใส่ไข่เค็มอะคะอันนี้คือสูตรของทางร้านที่จะต้องใส่ไข่เค็ม
ใช่ ใช่ใช่อ่ะน้องเปิดเลย
นี่ดู สีเหลืองๆดีสวยมาก มันไม่เป็นสีขาวนะ
เห็นหรือเปล่า
ค่ะ
คือที่ผมบอกว่ามันทำยากเพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยมีไฟเบอร์ของเผือกเนี่ยเผือกรุ่นนี้มามันจะมีเสี้ยนเนี่ยมันจะไม่เกลี้ยงจะ
ถ้ามี 2 จุดนี่คือเป็นไส้เผือก
ใช่ใช่
ถ้าเป็นจุดเดียวนี่เป็น
ไส้ถั่ว
2 จุดเป็นไส้เผือก
ถ้ามันโถก็จะเกลี้ยงเกลี้ยงแล้วถ้าไส้หมูก็เป็นจีบเห็นใช่ไหม
ไส้ถั่ว อ๋อจุดเดียวเป็นไส้ถั่ว
อันเนี้ยไส้หมู
อุ้ยน่ากินมาก หิวแล้วตอนนี้ซาลาเปาเรามาแล้วทุกคนนี่เชื่อยังว่าเยอะ นี่เขาเข้าร่วมกับแคมเปญนี้ด้วยนะ LGBTQ เดี๋ยวกินให้ดู นี่นะคะอันนี้เป็นซาลาเปาหมูเล็ก อุ้ยหอม <laughs> คือหิวด้วยหอมด้วยดูเดี๋ยวกินโชว์เลย กินหน้าร้านนี่แหละเฮ้ยมันเป็นแป้งแบบดึบๆนิดนึงนะป้าเขาบอกว่าเป็นแป้งเหลืองนะนี่ดู หอมแล้วก็แป้งมันจะแบบ นุ่มๆอ่ะมันไม่ติดคอแต่อันนี้แป้งเขาบางมากเลยอ่ะ ดีมากเลยแล้วก็เป็นไข่เค็ม รสชาติเขากลมกล่อมมากหอมพริกไทยด้วยพูดไม่ถูกอ่ะแต่อร่อยมาก แล้วก็หอมด้วย ตอนแรกกะว่าจะกินไม่หมดลูกนะ ลูกนี้ลูกแรกขอกินหมดลูกก่อนคือหิวมาก แป๊บนึงหยุดกินไม่ได้ อันนี้เป็นหมูเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหมูพืช สำหรับคนวีแกน เป็นจีบๆแบบนี้แต่ว่ามีจุดนี่ ชิมก่อน อุ้ยหอม อร่อยอ่ะเหมือนกินบ๊ะจ่าง ไม่เผือกในบ๊ะจ่างอ่ะแต่ว่าไม่ได้หวานนะเค็มๆแต่ตัวแป้งอ่ะมันมีความหวานอยู่นิดนึงตัวเนี้ยด้วยความที่มันทำมาจากพืชมันก็เลยเหมือนแบบนิ่มกว่าเหมือนมันถูกบดมาแต่ตัวหมูมันจะเป็นหมูสับเด้งๆอันนี้มันจะเป็นเหมือนนิ่มๆอารมณ์เหมือนกินเผือกกวนอย่างนั้นอะ ประมาณนั้นเลยแต่ว่าเป็นรสชาติหมูนะ มีพริกไทยรสชาติพริกไทยต้องลองอันเนี้ยคนที่กินวีแกนต้องดูจริงๆ คือเดี๋ยวไปรสถัดไปนะ อันนี้2 จุดนี่อันนี้ไส้เผือก ดูไส้เผือกบีมาเลยโอ้โห เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะคะว่าเผือกอันนี้เป็นยังไง ไส้แน่นมากทุกคน อร่อยไม่หวาน ไม่แบบไม่หวานเกินอ่ะ ปกติกินไส้พวกเนี้ยที่ไม่ชอบเพราะว่ามันชอบหวานเกินอ่ะหอมเลย ดีเดี๋ยวไปต่อ แบบอบ อันนี้เป็นไส้ ถั่วหวานงาขาว แต่ว่าเราสั่งเป็นแบบอบมานะหอมมากให้ดูในถุง นวลๆเลยอ่ะมันน่ากินมากเลยอ่ะแต่มันต้องร้อนแน่ๆเลยอ่ะร้อนจริง ต้องกรอบนอกนุ่มในแน่ๆแต่ร้อนอ๋อร้อน ร้อนร้อน ดูดิ ถั่วเต็มๆเลย โอ้ยฉันบอกว่าเป็น มิติใหม่ของซาลาเปานะคะแทนที่จะกินนึ่งกินแบบอบแทนอร่อยอ่ะขอกินอีกลำนะ แป้งอ่ะมันมีความกรอบข้างนอกนุ่มข้างในแล้วก็มีความเหนียวเหนียวดึบๆตัวในตัวไส้เนี่ยเขาใส่งาขาวด้วยดู ก็มีงาขาวก็เลยทำให้มี texture นะแทนที่ปกติถั่วมันจะเป็นแบบ ลื่นๆแต่ว่าอันนี้จะมี texture ของงาขาวด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้นะคะชอบมาก อร่อย อันนี้เป็น หมูสับเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบอบเป็นแบบจีบๆเหมือนคล้ายๆกับเมื่อกี้นี้แต่ว่าเป็นจีบๆบอกตรงๆตอนนี้อิ่มแล้วแต่ดู น่ากินสุด ฟ้าบ นี่ฮะ เราชอบอันนี้สุด ไม่อมน้ำมันกรอบนอกนุ่มใน แต่ว่ามันเหมือนซาลาเปาทอด ย่อย สุดท้ายละของวันนี้ มันโถ มันโถมีทั้งแบบนึ่งแล้วก็แบบ อบนะ แต่ว่าวันนี้สั่งแบบอบ เขาจะเป็นกลมๆแบบนี้ อันนี้เราสั่งอบเพราะว่าเราเคยกินแบบที่เป็นนึ่งแล้ว มันเป็นเนี่ยเคาะให้ดูเลย ได้ยินเสียงปะ มีความแบบ กรอบ ไม่มีไส้นะอันนี้ อร่อย ปกติเขาบอกว่าที่เขาคนมาซื้อนิยมมาซื้อมันโถอะคือเอาไปกินกับอย่างอื่น เอาไปได้ทั้งกินกับแบบหวานกับแบบเค็มเลยนะ กินกับสังขยา กินกับนมข้นอะไรอย่างเงี้ย น่าจะฟิน กินแล้วนึกถึงอะไรรู้ป่ะ อยากเอาไปจิ้มไหมเนี่ย น้ำจิ้มอะไรนะ หมูสะเต๊ะอะ ฟินแน่อันเนี้ย โอเค ตอนนี้นะ แต่ตอนนี้มือมันมาก แป๊บ กินซาลาเปาอิ่มแล้ว ขอกินน้ำก่อน มาสั่งโกปีเน็กเจนนะคะ ร้านข้างๆกู่หลงเปาเลยนะคะ สั่ง dark โกโก้ไป เป็นคนชอบกินโกโก้เข้มๆเนาะ หวานน้อย เดี๋ยวมาดูกัน ร้านสวยมาก ไปดู มีกาแฟด้วยนะ สำหรับคนที่กินกาแฟนะคะ
น้องยกมือไหว้เหรอ
น่ารัก จากหิวน้ำอยู่แล้ว หิวน้ำกว่าเดิม ขอบคุณค่ะ เข้มข้นมาก บอกเลยนะ คอโกโก้นะ ถ้าใครชอบกินเข้มข้น เน้นนะ เข้มข้นนะ คนกินโกโก้แท้ๆนะ ชอบรสชาติแบบนี้แน่ๆ พี่คะ อันนี้ติดตามได้ที่ไหนคะ ช่วยบอกให้หน่อยได้ไหมคะ
ติดตามได้ใน Facebook IG อะค่ะ kopi.nextgen นะคะสามแยกหมอมีอยู่ข้างๆกู่หลงเปาเลยค่ะ
กู่หลงเปาตรงสามแยกหมอมี
ใช่
มาลองค่ะทุกคน โอเคนะคะ ก็ตอนนี้อยู่ที่หน้ากู่หลงเปานะคะ เราอยู่กับคุณนัทนะคะ พี่นัทของเรานะคะ ก็เป็นเจ้าของที่ร้านกู่หลงเปาตอนนี้นะคะ น่าจะเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
รุ่นที่4ครับ
กู่หลงเปาแปลว่าอะไรอะคะ
กู่หลงเปาแปลว่าซาลาเปาโบราณครับกูเนี่ยแปลว่าแบบโบราณ
ค่ะ
หลงนะครับคือแปลว่าแบบเหมือนเข่งไม้ไผ่เปาคือเหมือนแบบการห่อก็คือพอรวมกันเนี่ยคือเป็นการห่อซาลาเปาโบราณคือจริงๆเนี่ยไอ้กู่หลงเปาคือซาลาเปาของเราเนี่ยสูตรนะสูตรแต้จิ๋วประมาณแบบร้อยกว่าปีละแต่ก่อนเราทำแบบเหมือนกับว่าขายส่งตัวแบรนด์เนี่ยประมาณ3ปีที่ตั้งขึ้นมาเพราะเรามองว่าคือของมันอร่อยอยู่แล้วเนี่ยคือการทำให้คนแบบวงกว้างแบบรู้จักออนไลน์โซเชียลมีเดียคนรุ่นใหม่หรือว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าแต่อยู่แบบต่างจังหวัดอะไรเงี้ยคืออะไรเงี้ยคือ
กู่หลงเปา ค่ะ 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 คนรุ่นใหม่ให้คนรุ่นใหม่ ค่ะ
อยู่ในวงกว้าง
สูตรแต้จิ๋วโบราณแตกต่างยังไงกับ
ก็จะมีเรื่องของแบบตัวแป้งนะครับตัวแป้งก็จะแบบเป็นแป้งเหลืองอย่างที่ทุกคนถ้าเกิดเข้าไปดูในเพจในเมนูของเราก็จะเห็นเจ้าอื่นๆตอนนี้มันมีเพิ่มขึ้นครับก็จะมีหมูสับไข่เค็มโบราณนะครับมี
ซาลาเปาอื่น ค่ะ ที่นี่มีสามไส้เนาะ ค่ะ
ถั่วหวานงาขาว
ค่ะค่ะ
เวลาเคี้ยวมันก็จะแบบกรึบๆนะครับแล้วก็มีเผือกกวนเป็นไส้ที่สามแล้วก็มีมันโถเป็นตัวที่สี่นะครับแล้วก็จะมีเป็นหมูสับวีแกนนะครับก็คือว่าของเรารสชาตินั้นใกล้เคียงหมูจริงมากที่สุดนะครับ
ค่ะ อืม อืม วีแกน ค่ะ ค่ะอ๋อ
สำหรับคนทานวีแกนก็คือมาทานได้
โอเคก็คือเป็นทั้งแบบนึ่งแล้วมีอย่างอื่นไหมคะ
นึ่งแล้วก็แบบอบด้วยครับใช่อบเราจะไม่ได้ทอดนะครับก็เราจะไม่ได้อมน้ำมัน
นะคะ ค่ะ กี้ลองกินแล้วนะคะแบบอบนะคะไม่มีน้ำมันจริงๆเนาะค่ะแล้วถ้าเกิดกินไม่หมดนี่เก็บยังไงนะคะ
เรารอให้มันเย็นใช่ไหมฮะแล้วก็เก็บเข้าช่อง
ค่ะ
freeze แช่แข็งไปเลยครับพยายามอยู่ในกล่อง
โอเคค่ะ
Tupperware แล้วกันอย่าให้แบบอากาศข้างนอกเนี่ยมันเข้าไป
แต่ตอนนี้มีแบบแช่แข็งด้วยเนาะสำหรับคนที่แบบ
แช่แข็งก็มีเหมือนกัน
เหมือนอยากเอาไปกินที่บ้านแล้วทำกินเองที่บ้านได้
ใช่ นึ่งเองไม่ยากครับ
แล้วตอนนี้ถ้าสั่งซื้อหรืออะไรมันมีช่องทางไหนบ้างคะของร้าน
อ๋อก็เรามาตรงหน้าร้านได้ตรงเยาวราชสามแยกหมอมีนะครับหรือว่า
ค่ะ
จะ add ไลน์เข้ามาก็ได้นะครับก็ add กูหลงเปาหรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ
add ไลน์ก็ได้ ค่ะ ค่ะโอเค
หรือว่าในแอปทุกสีเลยครับก็สั่งได้เหมือนกัน
โอเคแอปพลิเคชันนะคะสามารถสั่งได้ตอนนี้ Delivery แล้วด้วย
ใช่ครับผม add ไลน์มา pre-order ไว้ก่อนก็ดีครับจะได้มาแล้วแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องรอมาแล้วได้เลยยิ่งโดยเฉพาะแบบอบนะครับแบบอบเนี่ยคือเราจะอยากให้ทานแบบร้อนๆเราจะอบใหม่แต่ละออเดอร์
ค่ะ โอเค โอเค ยังไงนะคะอย่าลืมนะคะฝากซาลาเปา100 ปีนะคะ
ใช่ครับขอบคุณขอบคุณเช่นกันครับ
เอาไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นัทค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคนะคะตอนนี้นะคะก็หมวยก็ทำการชิมให้ทุกคนดูเรียบร้อยแล้วนะคะซาลาเปาทุกอันนะคะบอกเลยว่าอร่อยทุกรสนะคะก็อยากให้ทุกคนได้มาลองดูเนาะเป็นซาลาเปาสูตรแต้จิ๋วโบราณนะคะเดินทางมาง่ายนิดเดียวนะคะมา MRT วัดมังกรนะคะแล้วก็เดินตรงมาอย่างเดียวมาตรงมาที่แยกหมอมีเนาะอยู่ขวามือนะคะร้านนาริดา APS นะคะก็อยากให้ทุกคนลองนะสำหรับหมวยนะคะชอบทุกตัวนะคะแต่ที่ชอบที่สุดนะคะซาลาเปาไข่เค็มเนาะแบบอบนะทุกคนต้องมาลองเดี๋ยวหมวยก็ให้น้องๆได้กินเนาะยังไงฝากติดตามนะหมวยพาลุยนะคะในตอนของหมวยพากินนะคะอยากให้หมวยไปที่ไหนนะคะหรือกินอะไรนะคะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ติดตามหมวยไปทุกที่เลยค่ะแล้วเจอกันค่ะ อันนี้เหมือนแบบ รับเงินอะ
ไม่ได้ค่าจ้างนะ
ไม่ใช่ค่าจ้างเปิดให้ดูหน่อยคืออะไรไม่ใช่ค่าจ้างนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะไปทานอะไรต่อนี้
แต่เป็น ใบเสร็จจ้า
อ๋อ
คนนี้คือไม่กินหมูจริงๆนะฮะก็เลยกินหมูจากพืช
รสชาติมันเหมือนกว่าอะไรเงี้ยมันเหมือนมากกว่าโปรตีนเกษตรที่แบบเราเคยกินปกติธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อันนี้แบบอบ
อือหือเมกินดูอร่อยมาก
พูดไม่ออกค่ะ
กินไม่พูดอะไรเลยตอนนี้
มันดี คือมันตอบโจทย์มากเลยค่ะสำหรับคนที่แบบชอบกินแบบซาลาเปาอยู่แล้ว อย่างเช่นโมเม อร่อยค่ะ เครื่องแน่นมาก อร่อย ตอบโจทย์ดีเลย
กินกัน
ให้มากสุดกินได้กี่ลูก
อันนี้คือ 10 ลูก <laughs> challenge ไหม
10เลยเหรอ
ใจเย็น อร่อยบ๊ายบาย